สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้กะโป๋ Channel นะครับพาพี่น้องมาหูจักกับ เครื่องรางอีกชนิดหนึ่งพี่น้อง นี่ก็คือ ผลิตภัณฑ์หรือผลิตผลนะครับ เป็นเครื่องรางเป็นของทนสิทธิ์ที่มีฤทธิ์ในโต นะครับเกิดขึ้นธรรมชาติโดยไม่ต้องปลุกเสกพี่น้อง ที่เป็นอย่างนั้นตามเลยครับผมครับพี่น้องครับ มา หูจักกับ ของทนสิทธิ์อีกชนิดหนึ่งพี่น้องนี่ก็คือ คดไม้ไผ่ นะครับหรือไม้ไผ่ตาตรงกัน นะครับเป็นของแปลกผิดธรรมชาติ นี่พี่น้อง เบิ่งซะก่อน ไม้ไผ่ตาตรงกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ซึ่งบ่าวกะโป๋นำหา มายาวนานมากพี่น้อง ตาตรงกันแนวใดที่นี่ ตาตัวนี้ อยู่ตรงกันกับตาตัวนี้ พี่น้อง เป็นของหายากมากๆส่วนมากก็สิเป็นพวกติดเอามาติดกันเอาไม้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ธรรมชาติสดๆร้อนๆตัดขึ้นมาให้เบิ่งเดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง ตานี่ตรงกันกับตานี่ธรรมดาตาตรงนี้ที่อยู่เฉียงกับตัวนี้นี่ถือว่าปกติบ่ผิดธรรมชาติ แต่ว่า ขดไผ่หรือของทนสิทธิ์ใหม่ตาตรงกันนี่นะพี่น้อง ตาตัวนี้ ผ่านดันมาตันตรงกับตาตัวนี้นี่ แล้วก็คู่รุ่นก็ตรงกันอีกพี่น้องนะ เป็นหยังบ่าวกะโป๋จังเห็นตี มื้อนั้น บ่าวกะโป๋มา ออกมาทงออกมาหน้าก็อยู่ไกลๆกันเนี่ยนี่ อยู่ฝั่งทางนั้น ได้ยินเสียงเพิ่นลั่นไหมพี่น้อง ดังปัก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 ว่าเป็นแนวแม่น <laughs> ก็เลยว่าแม่นนี่หยังมา ก็มากวนอยู่แถวนี้เนาะเฮ็ดให้ตื่นให้ย่านให้กลัวเนาะบ่าวกะโป๋ก็เลยจมปากจมคอนะ ก็บ่ซั่นเศร้าลั่นพี่น้องคือคนเคาะไม้ปอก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 ไปเรื่อย คันแม่นของดับของดีอีหลี มื้อเช้าสิมาเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ ก็เลย มาเลาะเบิ่งหมู่บ้านพี่น้อง กับพ่อตัวนี้ล่ะ ก็เลยว่าตั้งจิตอธิษฐานว่าที่เอาไปใช้ประโยชน์ในทาง คำทางคูณทางเมตตามหานิยมเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองพ่อได้อยากได้กินได้ท่านบ้าวกับโปก็เลยจมไปนะเพราะว่าเป็นคน ธรรมะธรรมโมแนวนี้แนวสีอยู่แล้ว <laughs> เป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะเอาออกตัวไปก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนตัว มาที่นี่ก็เลยมาเบิ่งเลาะเบิ่งตัว ใหม่กอนี่ทั้งกอพี่น้อง มีอันเดียวเนี่ยที่เป็นแบบนี้ มีอันเดียวคักๆเลยในสามกอนี่เพราะว่าข้องตัวนี้มันเป็นข้องโบราณนี่ ข้องสมัยตะ เคินสมัย ใดสมัยบายนสมัยเก่าเลยพี่น้องสมัยขอมเพราะว่าปราสาทขอมอยู่ข้างหลังอยู่ข้างด้านบนของน้ำ นี่พี่น้อง โดยความ แสนสาหัสในการฟัน <laughs> ต่อใหม่ตัวนี้ที่เกิดอยู่ข้างนอกพี่น้องนี่อยู่ข้างนอกกอ นี่ต่อใหม่ นี่ แต่ว่าข้างเกิดอยู่นอกกอผลกออยู่ข้างใน เราขึ้นมาเดียวๆของเรานี่ห้อยบ้ากับปูฟันออก ได้ถางเอาเลยพี่น้อง ได้ใช้มีด ถางเข้าไปเอา เพราะว่าไผ่ป่าเนี่ยมันสานกันไหมพี่น้อง พี่น้องหลายท่านก็ที่หูอยู่ที่ว่ามันความยุ่งยากลำบากในการเอาแนว <laughs> สานกันเป็นซุ่มเลยก็ต้องถางเข้าไปเอาพี่ ห้อยปีนถางเข้าไป อุปกรณ์ก็คือ นี่ พี่น้อง ก็เลยว่าอยากถ่ายอยากรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง จังน้อยก็น่าสนอกหาเป็น เครื่องเตือนใจหรือเป็นเครื่องล่างที่บางถิ่นบางที่ มันมีเกิดขึ้นอยู่ในถิ่นของพี่น้องก็ที่นำมาใส่ประโยชน์ได้เนาะพี่น้องเนาะ คาดว่าที่ สิมีคนสนใจอยู่พี่น้อง แต่ว่า ของ ทนสิทธิ์แบบนี้ ก็บ่ใครที่พอสิเห็นปานใดนะ ภัยธรรมชาติพี่น้อง เป็นภัยป่าภัยหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับประมาณนี้พี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนอะ <coughs> กดติดตามนำ นะครับ เพื่อ กดกระดิ่งนำพี่น้องเพื่อท่านจะได้รับการแจ้งเตือนจากช่องกะโป๋ Channel เวลาผลิต คลิปใหม่ๆออกมาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องครับได้มาสองต้น สองกิ่ง นี่กิ่งหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ลักษณะเดียวกันเลยพี่น้อง อยู่กอเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละฝั่งว่ากับปูหาไ่เห็นที่แหละ มีแค่นั้นพี่น้อง นี่ ตรงกัน อัน ในช่วงอยู่ช่วงหนึ่งอัน มี ข่าวทาง ทีวีทางโซเชียลนะพี่น้อง ว่าเขาเจ้าหากันอันละ นำไปขายประกาศรับซื้อกันอันละ ขอละ5,000 6,000 แต่ว่าก็จะมีการเฮ็ดทำเทียมเลียนแบบออกมาหลายขนาดเลยพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้านิยมตัดตัวนี้เราก็มาเปลี่ยนกับตัวนี้นะตัดเป็นขอเป็นขอเราก็หัน ด้านใส่กันนั่นสิ หันด้านใส่กันให้มันตรงกันเราก็กาวจอดเราก็แต่งสี แต่ว่านี่ บ่าวกะโป๋บ่ได้เฮ็ดขายผู้ใดเนาะก็เลยอยาก รีวิว อยากนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นว่า ไม้ที่ตาตรงกันนี่มันเป็นจังไดเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ตรงกันแบบนี้ ปกติแล้วมันจะอยู่เยื้องกันจังซี่เนาะตามหลักนี่อยู่เยื้องกันแบบ แต่ว่านี่มันตรงกัน มีสองต้น นี่ครับสาเหตุความแปลกก็ที่ตรงกันก็เพราะว่านี่มันเกิดข้อซ้ำซ้อนไหมพี่น้อง ถือว่าเป็น ความโชคดีมากๆเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดกด1ไลค์ให้ถือเลข2ตัวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเรามีพุทธคุณเด่นดังไปทางเรียกทรัพย์ นะครับ ผู้ใดทั้งกดไลค์ทั้งกดแชร์นำ ถือ3ตัวไปเลยพี่น้อง <laughs> เว้ากันเล่นบ่เป็นหน่วยงมง่ายเลยพี่น้องเด้อ การทำมาหากินสุจริตนี่ก็คือการ สร้างรากฐานของชีวิต ประทานอภัยหลายครับผม เพราะว่า สองต้นนี้ บ่าวกะโป๋มีความเชื่อมั่นว่าเราดีหม่องใดดีเราเป็นไม้ไผ่ตันนำพี่น้อง ไม้ไผ่ตันนี่ครูบาอาจารย์มันสอนให้ว่ามันเป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวที่เด่นดังไปทั้ง แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนำ นี่พี่น้อง ไม้สองต้นนี่ตันหมดสุตาตันทั้งหัวทั้งท้ายพี่น้อง นั่น บ่มีหูเลย แล้วก็ตาตรงกันนำ นี่ ตานี่ตรงกันนี่พี่ อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วก็ตาล่างหน่อยแหนงหน่อยก็ตรงกันนำ แล้วก็ตันนำ ตัวนี้ก็คือกันพี่น้อง ตรงกัน อันบนก็ตรงคู่ล่างก็ตรงนี่ คู่บนก็ตรงแล้วก็ตันนำพี่น้องไม่มีหูเด้ นั่น กิ่งก็ตัน ถือว่าโชคดีมากๆบ่าวกะโป๋ที่ตากให้แห้งแล้วก็ที่แต่งไว้แล้วก็เก็บไว้แต่ พออยู่นี่มีแต่แนวเดียว <laughs> มีแต่เครื่องล่าง คุณ บ่าวกะโป๋สิให้ พี่น้องเห็นว่า คดหมู่หนึ่งก็เป็นแบบนี้แล้วพี่น้องเด้อ เพิ่นเอิ้น คดตาไม้กลายเป็นหิน นี่ก็แม่นคือกันคดคือกัน ถ้าเป็นคดตาไม้กลายเป็นหินนะ คดไม้ตะเคียน เอากระโปงเก็บได้แตะโดนแล้วล่ะ ไปซองพระน้ำเพิ่น ได้มา ครับประมาณนี้พี่น้อง ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel หมุนป่าไผ่ หา เครื่องรางของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในโตมาฝากพี่ฝากน้องนะครับมื้อนี้ เบากะโป๋ทีมงานกะโป๋ Channel นะครับอำลาพระจากพี่น้องด้วยภาพของคดไผ่ตาตรงกัน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม